สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม แหมไม่เจอกันนาน นึกว่าเอสเธอร์จะไม่มารีวิวแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวกัน โปรดกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่กำลังมองดูอสังหาริมทรัพย์กับเรานะคะ และไม่เพียงเท่านั้น วันนี้จะมาขอคุณผู้ชมเลยล่ะค่ะ ขอคอมเมนต์ด้วยนะคะ จะบวกจะลบก็จบด้วยความรักค่ะ คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูบ้านกันจริงๆแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ้าว บ้านหลังนี้นะคะ คุณผู้ชมอย่าตกใจไป มันเป็นบ้านที่เอสเธอร์ใช้เป็นสำนักงาน เราซื้อพื้นที่ดินแล้วก็สร้างตั้งแต่ 11 ปีที่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะพอเอสเธอร์ก็ไปทำโครงการที่อยู่ห่างออกไปจากที่นี่นะคะ เราเลยตัดสินใจที่จะขายทรัพย์ตัวนี้สำหรับเป็นสมนาคุณกับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านในเมืองค่ะ บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย หน้าบ้านนี้นะคะ สามารถจอดรถได้2คัน เราได้ทำหลังคากันสาดไว้นะคะ เพื่อที่จะจอดรถในร่มได้สบายๆในหน้าฝนนี้ และด้านนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านที่เธอภูมิใจนำเสนอ ก็คือสวนหน้าบ้านค่ะสวนหน้าบ้านนี้บริเวณนี้เราตั้งใจปลูกต้นหมากเหลืองไว้ป้องกันหมอกควันหรือว่าช่วยในการ support ให้ร่างกายของคนในครอบครัวในแข็งแรง แล้วก็จะมีสวนดอกไม้สวนเฟิร์นหน้าบ้าน ส่วนตรงนี้นะคะเป็นน้ำตกที่เราดีไซน์จากน้ำตกห้วยแก้ว แต่ว่าไซส์เล็กลงหน่อยให้มาอยู่ในบ้านของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเฟิร์นนะคะ เพราะว่าความร่มรื่นชื่นเย็นนะคะ เขาก็เลยมีเฟิร์นออกตลอด และด้านหน้านี้ เราก็ apply อยู่ตลอดค่ะ บางช่วงก็จะเป็นเยอร์บิรา บางเวลาก็จะเป็นดาวเรือง แต่รอบนี้มาด้วยสมุนไพรค่ะ แล้วเอสเธอร์นะคะมีความตั้งใจที่จะทำอีกช่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ก็คือช่องสมุนไพรไทยดังไกลไปรอบโลกนี่แหละค่ะ ตอนนี้เอสเธอร์ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะใช้ชื่อช่องอะไร หากคุณผู้ชมนะคะ สนใจอยากให้เธอรีวิวเกี่ยวกับสมุนไพรอะไร แล้วอยากให้เป็นช่องชื่อว่าอะไร สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ตั้งแต่คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันอีกช่องหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับสมุนไพรไทย แล้วก็เศรษฐกิจไทยเกี่ยวกับการเกษตรค่ะ เอาละ ตอนนี้เราไปดูบ้านกันต่อเลยค่ะ และตรงนี้นะคะ ทางเดินเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ยเป็นทางเดินบนน้ำที่จะเข้าไปยังห้องสตูดิโอ ห้องเนี้ย เอสเธอร์และก็คุณพอเราต่อเติมขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นห้องทำงานเช็ควิวสวนนั่นเอง และสำหรับฝั่งทางด้านซ้ายมือของบ้านนี้นะคะ เรามีพื้นที่ที่จัดไว้ให้แม่บ้าน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของแม่บ้านค่ะ แล้วก็ห้องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของแม่บ้าน เขาสามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะพักผ่อนซักล้างในส่วนของตนเองได้ ตรงด้านนี้เมื่อเราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นแทงน้ำที่จัดตั้งไว้อย่างมาตรฐานนะคะ ระบบน้ำทั้งหมด แล้วก็ระบบของปั๊มน้ำนะคะ เราได้ set up ใหม่ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ด้านนอกไว้เพื่อประโยชน์ใช้สอยอย่างเต็มที่ของครัวไทยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ดินน่ะมี 57 ตารางวา ลักษณะของการออกแบบดีไซน์เนี่ยก็ให้นึกถึงว่าแทนที่เราจะมีคอนโดอยู่ในเมือง เราก็เอาบ้านซะเลย เพราะว่าที่เนี่ยห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือใกล้สถานศึกษาคือมหาวิทยาลัยพายัพและในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เราจะเห็นว่าจะมีโรงเรียนนานาชาติที่จะเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้อีกหลายๆโรงเรียนเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ อดไม่ได้เลยที่ต้องพาคุณผู้ชมมาแวะ ในพื้นที่เล็กๆของบ้านหลังนี้ เราสามารถที่จะทำสวนครัว ไม่ว่าจะเป็นตัวแมงลัก ตัวโหระพา ผักเชียงดา เขาสามารถที่จะนำมาใช้ทำอาหาร หรือว่าทำเป็นชาได้ ตัวนี้ก็จะเป็นจิงชูฉ่ายค่ะ แล้วก็ตัวมิ้นท์ฝรั่งนะคะ เอาไว้ทานกับน้ำสมุนไพร ส่วนที่สำคัญที่สุดที่ จะเห็นในบ้านทุกบ้านนะคะ ก็คือจะมีต้นมะนาวนั่นเองค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นอกจากสมุนไพรแล้วนะคะเอเธอร์ทำพื้นที่เพื่อที่ เราจะสามารถเดินเข้าไปยังด้านนี้ของบ้านได้ด้วยค่ะ ต้นหมากและต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ ก็เน้นในเรื่องของการป้องกันหมอกควัน แล้วก็ความร่มรื่น แล้วก็ shading นะคะ ได้ตัดแต่งอยู่เสมอค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณบ้านแล้วนะคะ โซนตรงนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นโซนนั่งเล่นของคนในครอบครัว ซึ่งตรงนี้เราได้ built-in ด้วยไม้สักจริงนะคะ ทั้งหมดนี้เลย ซึ่งจะพาคุณผู้ชมดูตั้งแต่โซนด้านล่างเลยค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นลิ้นชักสำหรับใส่ของนะคะ เอาไว้ใส่อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆ ทั้ง 4 ลิ้นชัก รวมถึงใส่เอกสารสำคัญด้วยค่ะ เคาน์เตอร์นี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์หินอ่อนนะคะ แล้วก็ยังมี ตู้ตรงนี้ซึ่งเป็นระบบ flip top เราได้ใส่ plug-in ไว้ข้างในด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ปลอดภัยสำหรับเด็กๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่เราทำหลุมไว้เพื่อที่จะใส่ ทีวีจอใหญ่ๆเข้าไปได้เลย ส่วนด้านบนสุดนี้เลยเอาใจ คุณชายที่ชอบในการอ่านหนังสือ หรือสะสม Encyclopedia นะคะ สามารถที่จะวางหนังสือเล่มใหญ่ๆตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ตอนนี้ไอเธอจัดให้เป็นโต๊ะบาร์สำหรับที่จะนั่งชมวิว พอเราเดินเข้ามาด้านในหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่าบ้านหลังเนี้ยพื้นที่ใช้สอยด้านล่างเนี้ยกว้างมาก มีเนื้อที่อยู่ทั้งหมดประมาณ 70 ตารางเมตรเลยทีเดียว และสามารถแบ่งโซนด้านนี้เป็นโซนพักผ่อน สามารถที่จะกั้นด้วยตู้หรือว่าจะทำเป็น partition ก็ได้ กั้นโซนนี้ให้เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ สังเกตก็คือว่าเราได้ทำฝ้าหลุมไว้ตรงหลังคานะคะ เพื่อที่เจ้าของบ้านสามารถที่จะใส่ไฟระย้าลงมายังโต๊ะรับประทานอาหารที่นี่ได้เลยค่ะ ส่วนที่เป็นจุดเด่นที่สุดสำหรับบริเวณนี้ที่จะเชื่อมไปก็คือเชื่อมไปยังห้องครัวนั่นเองตรงนี้เลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเราได้ทำประตูบานสไลด์เป็นบานกระจกไว้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันเสียงหรือกลิ่นที่จะมาจากห้องครัว เนื่องจากตอนแรกนะคะที่โครงการเนี่ยได้จัดไว้เนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะครัวยุโรป แต่เรามาดัดแปลงโครงสร้างนะคะ ตั้งแต่แรกสร้างเลยค่ะ ให้เป็นครัวยุโรปแยกส่วนไว้ดังนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเมื่อเราเข้ามาเนี่ยจะเห็นถึงฟังก์ชันที่เราได้วางไว้นะคะโซนแรกเลยนะคะคือด้านในสุด ข้างบนนี้ก็คือไมโครเวฟด้านล่างก็คือเตาอบนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่ถัดลงมาอีก2ลิ้นชักนี้ก็คือเป็นลิ้นชักสำหรับใส่ของค่ะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นตู้เอาไว้เก็บของ ซึ่งภายในนะคะเราก็จะมีระบบไฟเพื่อควบคุมเตาไมโครเวฟและก็เตาอบไว้ค่ะ ส่วนทางนี้นะคะจะเห็นว่าซิงค์น้ำเนี่ยเป็นซิงค์ขนาดใหญ่สำหรับเอาไว้ใช้ล้างแก้วหรือล้างผักผลไม้นะคะ และยังสามารถที่จะใช้พื้นที่ด้านล่างที่เปิดระบายอากาศไว้เรียบร้อย เพื่อป้องกันความชื้นนะคะ ในขณะที่เราทำครัวนั่นเอง ส่วนทางนี้ค่ะคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยเคาน์เตอร์หินอ่อนนี้นะคะ มาพร้อมกับตู้ built-in ไม้สักเช่นเดียวกัน ไม้สักทั้งหมดนะคะ ที่คุณผู้ชมจะเห็น ต่อจากนี้นะคะ เป็นไม้สักจริงจากบ้านหลังเดียวนะคะ ที่เราซื้อมาเพื่อที่จะ built-in เฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้ แล้วก็เน้นการใช้สอยรวมทั้งความแข็งแรงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เราก็จะทำครัวฝรั่ง คือก็จะมีเตาอย่างน้อยนะคะ เราต้องมีตัวดูดควันเพื่อที่จะช่วยในการดูดกลิ่นในห้องครัวแบบนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะที่เราทำก็คือเป็นครัวฝรั่ง ก็จะมีเตานะคะ แล้วก็ตัวฮูปดูดควันค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นลิ้นชักสำหรับเอาไว้ใส่ช้อนส้อม อุปกรณ์ในการทำครัวเพื่อหยิบจับง่าย แล้วก็หม้อกระทะต่างๆ อยู่ในนี้ ที่นี่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยยัง built-in ไว้สำหรับที่จะใส่ตู้เย็นตัวใหญ่ๆไว้ที่นี่ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตู้สำหรับใส่ของ store เช่นเดียวกัน ตู้นี้ หัวใจของบ้านเลยค่ะ ก็คือตู้ห้องเก็บของประเภทอาหารแห้ง และก็ของใช้ในบ้าน มีขนาดที่ใหญ่เพียงพอสำหรับทั้ง 4 คนในบ้านได้เลยค่ะ ด้วยความที่รู้จักบ้านหลังนี้ดีนะคะ ก็จึงขอที่จะอธิบายอย่างละเอียดเลยว่าบ้านชั้นหนึ่งหลังนี้นะคะ มีอีกห้องหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถจะใช้เป็นห้องอะไรก็ได้ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องกระจกค่ะ ที่เราต่อเติมขึ้นมา เนื่องจากเห็นว่าในห้องเพียงแค่นี้เนี่ยไม่เพียงพอกับการใช้งานนะคะ เราจึงเปิดพื้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อเติมห้องกระจกนี้มาให้เป็นห้องสตูดิโอนั่นเอง ปัจจุบันนี้นะคะทางบริษัทนะคะก็ใช้สำหรับมีเดียที่จะทำงานที่นี่ค่ะ ซึ่งเขาก็จะสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ได้ เพราะเขาก็จะมีพื้นที่ล้อมรอบไปด้วยพื้นที่สีเขียวแล้วก็น้ำนะคะ ด้านข้างของบริเวณตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเป็นบริเวณของบ่อปลาค่ะ บ่อปลานี้นะคะมีความลึกอยู่ที่ 60 เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างเนี่ยจริงๆเราซ่อนพื้นที่ด้านล่างของทางเดินไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างอยู่ประมาณ 3 เมตรค่ะ ความยาวของบ่อนี้และความกว้างของบ่อนะคะ สามารถดัดแปลงให้เป็นสระว่ายน้ำในครอบครัวไว้ใช้ได้เองเลย ตรงนี้สามารถที่จะเทควิวและก็ให้ความร่มรื่นกับบ้านได้ค่ะ เอาละพื้นที่ใช้สอยตรงนี้นะคะ อยากให้ไอเดียค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่กว้างมากสำหรับครอบครัวที่ชอบการเล่นกีฬานะคะ สามารถที่จะดัดแปลงพื้นที่ตรงนี้สำหรับวางโต๊ะพูลหรือเอาไว้สำหรับวางโต๊ะปิงปองก็ได้ พื้นที่สำหรับครอบครัวที่นี่นะคะ ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ และที่สำคัญสำหรับชั้นหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะสำหรับห้องนี้จะเป็นห้องน้ำเอาไว้สำหรับรับแขกหรือว่าคนในบ้านนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ชั้นหนึ่งเราดูกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น2กัน ไปกันเลยค่ะ สำหรับทางเดินขึ้นชั้น 2 บ้านหลังนี้นะคะ เราออกแบบให้แตกต่างจากฟังก์ชันเดิมที่สถาปนิกได้ออกแบบไว้ คือเราเน้นในเรื่องของการ flow ของอากาศ เอสเตอร์ก็เลยสร้างช่องหน้าต่างนี้ไว้ แล้วก็ช่องแสงด้านบน เพื่อพื้นที่ตรงนี้เราก็จะไม่จำเป็นต้องเปิดไฟ ส่วนทางนี้นะคะ จุดเด่นของการออกแบบก็คือการมีพื้นที่ส่วนกลางชั้น 2 ค่ะ จะเห็นว่าเอสเตอร์สามารถวางโต๊ะโซฟาตัวใหญ่ๆที่นี่ได้เลย sizing ของที่นี่นะคะ ทั้งครอบครัวสามารถมานั่งพักผ่อนนอนเล่นดูทีวีอีกห้องหนึ่งได้เลย ส่วนที่นี่นะคะ ไอเดียของเราเองค่ะ คือครอบครัวของเรานะคะ จะเน้นการอ่านหนังสือ พื้นที่ที่นี่ค่ะ ตั้งใจค่ะว่าอยากให้มีพื้นที่ใช้สอยให้เพียงพอสำหรับหนังสือของเด็กๆ หรือว่าคุณแม่นะคะ ก็จะเป็น S เท่ากับ S และยังมีพื้นที่ด้านล่างที่เป็นเคาน์เตอร์ใส่ของด้วยค่ะ ทุกประตูหน้าต่างนะคะ ก็จะมีมุ้งลวดให้เรียบร้อย หายห่วงเรื่องยุงเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูทั้ง 3 ห้องนอนในชั้นบนแล้วนะคะสำหรับชั้นบนนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแน่นอนเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ ก็จะเป็น master ซึ่งห้องนี้นะคะจะใหญ่สุด เราออกแบบสำหรับบ้านที่เดิมทีเนี่ยโครงการให้มีพื้นที่ใช้สอยเพียงแค่ 220 ตารางเมตร เราดีไซน์ทั้งหมดเลยนะคะ ให้กลายเป็นพื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตร โดยห้องนี้นะคะ ห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 35 ตารางเมตร และห้องน้ำอีก 21 ตารางเมตร รวมๆแล้วก็คือราวๆ 50 กว่าตารางเมตรเลยค่ะ บริเวณด้านนี้นะคะจะเห็นว่าจะเป็นพื้นที่หน้าต่าง แล้วก็หัวนอน การจัดหัวนอนให้มีฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ เราก็จะวางบานกระทุ้งไว้ที่หัวนอน แล้วก็ทิศทางของการ ให้ flow เนี่ยสำคัญที่สุด เอเธอร์ก็จะเพิ่มหน้าต่าง ส่วนเคาน์เตอร์แต่งหน้าเนี่ยสามารถที่จะดีไซน์ออกแบบเพิ่มเติมได้ หรือจะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ เราใช้ไม้สักแล้วก็ไม้แดงนะคะ เพื่อที่ป้องกันปลวกและแมลง แล้วก็ดูสวยงามค่ะ ส่วนตู้นี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เราทำไว้เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้ใส่เดรสค่ะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นตู้สำหรับใส่เสื้อนะคะ แล้วก็กางเกงชั้นล่าง ด้านบนที่ทุกท่านเห็นนี้ก็คือจะเป็นตู้เอาไว้สำหรับใส่กระเป๋า เพราะเราชอบในการเดินทาง กระเป๋าเดินทางเนี่ยก็จะเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนทางนี้ค่ะ ทางนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็เราจัด double sink ไว้สำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงที่ตื่นมาพร้อมๆกัน หรือต้องการที่จะใช้เวลาในห้องน้ำพร้อมๆกันก็ใช้ได้เลย Under Sink นะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำร้อน ซึ่งจะส่งน้ำร้อนเข้าไปใช้ในอ่างอาบน้ำ แล้วก็ shower ในห้องอาบน้ำได้พร้อมๆกัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกัน ตรงส่วนด้านซ้ายก่อน สำหรับด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นห้องที่โปร่งอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้เรา built-in ทั้งผนังด้วย ผนังตรงนี้จะกรุเป็นไม้ สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ให้เป็นสีแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบสีสดใส ก็สามารถทำแบบเดิมที่เราได้ออกแบบดีไซน์ไว้ได้เลย ลักษณะตู้เสื้อผ้าที่เห็นก็จะเหมาะสำหรับบ้านที่มีเด็กๆ สีที่เราตกแต่งไว้แต่แรกนี่คือสีขาวครีมค่ะสำหรับฝั่งนี้ที่พิเศษเราทำขึ้นมา เราขอเปลี่ยนโครงการที่จะเปลี่ยนจากหน้าต่างให้กลายเป็นประตูเพื่อที่สามารถที่จะออกไปใช้พื้นที่ระเบียงด้านนอกได้ ซึ่งด้านหลังบ้านหลังนี้ข้อดีมากๆก็คือไม่มีเพื่อนบ้านไม่มีอาคารบัง แต่ว่าเป็นสวนมะนาวและสวนลำไยของคุณหมอเพื่อนบ้านค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะจะเป็นห้อง เด็กชาย ห้องนี้เด็กผู้ชายจะชอบมาก เพราะว่าการทำสีของเราอ่ะมันเป็นสีที่เราปรึกษากับ Interior Design เรียบร้อยแล้ว ในการใช้สีนี้ และก็ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะวางเตียงขนาด Queen Size ได้สบายเลย จริงๆ แล้วผู้ชายเด็กผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยชอบที่จะนอนเตียงใหญ่นะคะ เราอะลองดูค่ะว่าถ้าเป็น Queen Size ได้ไหมได้ แล้วเราเคยทำ Double Bed ด้วยนะคะสำหรับห้องนี้ก็ใส่ได้ เนื่องจากว่าฝ้าหลังคาเนี่ยเขามีความสูงอยู่ที่ประมาณ 2.8 เมตรค่ะ ก็ double bed นี่คือได้สบายเลยสำหรับโต๊ะนี้เนี่ยตั้งใจที่จะ built-in มาให้สำหรับลูกที่สามารถใช้นั่งเรียนหนังสือ แล้วก็ใส่อุปกรณ์การเรียนหรือว่าหนังสือของเขาที่นี่ได้ค่ะสำหรับรายละเอียดของตู้เสื้อผ้านี้นะคะ คือจะเป็นลิ้นชักสำหรับใส่ของ อันนี้จะเป็นตู้ขนาดยาวนะคะ สามารถที่จะใส่สูทต่างๆ แล้วก็ใส่เดรสขนาดยาว แล้วก็ด้านบนก็เอาไว้ใส่กระเป๋าเสื้อผ้า เอาละ มี2ห้องนอนที่ต้องแชร์ bathroom กัน สำหรับห้องนี้จะเป็นห้องน้ำ ที่ทั้งสองห้องเมื่อสักครู่ต้องใช้ร่วมกันนะคะ ห้องน้ำนี้ก็เป็น1 sink แล้วก็ห้องน้ำทั่วไปกั้นด้วยกระจก temper ค่ะ บ้านหลังนี้ก็คือบ้านเลขที่ 111/7 นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะกำลังมองหาบ้านที่เชียงใหม่ เพื่อที่จะอยู่อาศัย และส่งเสริมให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ หรือมหาวิทยาลัยในเชียงใหม่นะคะ สามารถที่จะมาดูบ้านหลังนี้ได้เลยเอสเตอร์นะคะตั้งใจที่จะส่งต่อบ้านดีๆหลังนี้ให้กับคุณผู้ชมที่มองหาบ้านที่มี 4 ห้องนอน หรือบ้านที่อยู่ใกล้เมืองนั่นเองค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เราตั้งขายที่ราคา 6.9 ล้านบาท แต่ว่าตอนนี้นะคะ เอาไปเลย เหลือเพียง 5.9 ล้านบาท หากคุณผู้ชมท่านไหนและครอบครัวไหนนะคะ สนใจบ้านในเมืองหลังนี้ สามารถติดต่อมาได้ที่เอสเธอร์แล้วก็ทีมงานเรียลเตอร์เชียงใหม่เพื่อเข้ามาชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ